ลูกศิษย์เยอะไปหมดเลย ชีวิตเจ้าหนุ่ม สีสุธา
น่าเหนื่อยนะชีวิตกูเนี่ย
มาอยู่ ตลาดวิชา ไอเรื่องความรู้ เราต้องหา ต้องฟันฝ่า ฝึกฝน ทั้งทวนดาบ ก็จับตี อีกทั้ง กระบี่ กระบอง ทั้งลบล้อ จอจ้อง เมื่อเรา นั้นต้อง ผจญ มีความรู้ รอบตัว ต้องใส่ ในหัว ในใจ มีความรู้ แล้วจะสบาย ทั้งเบื้องปลาย เบื้องต้น
เขา มีพ่อ มีแม่ ตัวผมไม่แล เห็นใคร ตัวผมเกิดที่ไหน หรือเกิดทางชายถนน ไม่มีสมบัติ หาสถาน ไม่มีบ้าน จะพัก เกิดเป็นหนุ่ม มันกลุ้มหนัก ไม่เคยมีรักสักคน ผมเกิดมา ยากจน ก็เหมือนกับคนที่ กระจอกจะปลูกต้นรักก็กลัวไม่ออกกลัวไม่มีดอก มีผล ผมพูดจริงๆอยากมีผู้หญิงรู้ใจ
ที่ไหน
อยากมีเมียที่อุทัยสัก3 คน
โอ้
โอ้โห สามคนเลยไง
พอแต่สาวไทยสวย ไอ้หนูเหลี่ยมแคบๆหน่อยจะทิ่มหน้าแล้ว
พระเอกมันก็ชื่อโชกุน
จีบปากน่าดูเลย
ผมขอขอบคุณ นะครับ
เดี๋ยวมันเขิน
ผมยังขาดแคลนแฟนคลับ ขาดคนต้อนรับจาก ไกล ตลอดเวลาที่มาการุณ ผมขอขอบคุณอะไร
เสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจให้กับเด็กน้อยขอบพระคุณครับ
เรี
อ่ะไอเฟลร้องลูก
ยงแถวกันร้อง
ใหม่
ครับ น้อง เธอเช่นอูจะบาย
สวัสดีปุ๊บมันเซกูดบายเลย
มึงจะรีบลาไปหาพ่อเหรอ เอาไม่เป็นไรอ่ะไอ้หนูเด็กคนนี้เด็กอัจฉริยะ
เออเหรอ
ร้องก่อนได้อ่ะร้องก่อนสวัสดี
ตัวแค่นี้ร้องได้เลยเหรอ
แรก
สวัสดีครับพี่น้อง อ่ะ โอ้ย
อา
เออ
ปัง ปะ ปัง
น้อง
ปัง
อยากจะแปลงร่าง
เป็นอะไรล่ะ
ปัง
ประกิตออกแล้ว
ฮ่าฮ่า
โอ้วันนี้กล้วยไม่ทะลุเป้าไม่เอาเลย
มึงนี่
โอเคลูกโอเคลูก
เด็กรุ่นนี้ก็คืออนาคตของพวกเราไง
ฮ่า
นะต้องดูให้ดีอนุรางวัลก่อนไป
นี่เมื่อกี้กูขับรถเข้ามานู่นฝั่งนู้นนู่น
ทำไม เป็นไง
ก็รีบมาแต่งหน้ากะว่าเดี๋ยวเล่นลิเกเสร็จจะลงไปไหว้สักหน่อยเทพทันใจ
เหรอ
ตอนแรกอยู่ตรงนู้นไผ่เมื่อกี้มานั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
เขา
นี่
เป็นหุ่นเปิดหมวก
กูก็ไม่รู้เลยกูจะไหว้กูกะจะให้เอานิ้วจิ้มหน้ากูแล้ว
มึงก็สรรหา
แล้วไปสิงอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ตอนนี้เนี่ย
เนี่ย
ไปรับรางวัลลูกไป
ฉันศรีสุชาติมาอยู่ที่นี่
ไป
มาอยู่สำนักดาบก็มีเฉลิมรัตน์ แล้วก็น้องๆแล้วก็เพื่อนอีกมากมาย แล้วก็ไอ้ควย
ฮะ เดี๋ยวคอยดูแลเด็กก่อนแป๊บนึงกูรู้แล้ว ทำก็ไม่ได้ทำต้องมาดูแลมันอีกเอา ไปลูกขอบคุณครับ คอยร่ำคอยรวยนะครับ
วันนี้ศิษย์รุ่นพี่ เรียนจบกันแล้วก็ต้องแยกย้ายกันกลับบ้าน
โธ่ ดวงจะไม่ดีซะแล้ว
ทำไมอ่ะ
แม็กหมดซะแล้ว
<laughs> ไอ้หนูดูปากกิจที่ดีลูก
ขอบคุณครับ
ฉันเนี่ยอยากจะกลับบ้านไปหาแม่ เพราะว่ามีแม่ทั้งสองแก่ชราภาพมากแล้วนะก็คือว่าจากแม่ทั้งสองมานานตั้งแต่มาเรียนวิชาเพลงดาบเพลงทวน วันนี้เรียนจบก็อยากจะกลับบ้านไปดูแลท่านทั้งสอง แล้วเพื่อนๆจะไปไหนกันบ้างเนี่ย
ฉันก็คงต้องกลับบ้านฉันอ่ะ แต่ว่าแต่ไอ้ดาบเล่มนี้เมื่อก่อนฉันไม่เคยเห็น
เออ
โอ้นี่เรียนจบแล้วไปเอาดาบมาได้ยังไง
อย่าลืมบอกจะบอกพร้อมๆกันนี่แหละคือเมื่อเช้าไปร่ำลาพระอาจารย์ก่อนจะกลับบ้านพระอาจารย์เลยให้ดาบเล่มนี้ติดตัวข้าพเจ้าไปด้วย
เออ
พระอาจารย์บอกเอาไว้นะว่าดาบเล่มนี้ไม่ธรรมดา
อืม
มันมีชื่อว่าดาบเหล็กน้ำพี
อืม
อาจารย์บอกเอาว่าถ้าดาบเล่มนี้ประทะดาบสามัญทั่วไปไอ้ดาบเล่มนั้นต้องหักพังพินาศทันที
จริงไหมเนี่ย
จริง
ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้
ฉันก็ไม่ได้
ผมไม่เป็นไรไอ้นี่มันมีบุญเพื่อนเรามันมีบุญแต่ว่าวันนี้จะกลับบ้านใช่ไหม
จะกลับบ้านไปหาแม่
เราต้องขอโทษด้วยเราไปกับเพื่อนไม่ได้หรอก
ทำไมอ่ะ
เอาเราต้องไปกับเฉลิมรัตน์
อ้าว
อ๋อ
เอ็งจะมาไปอะไรกับฉันน่ะ
เอากระฉันเข้ามาในวัดฉันรู้จักแกเป็นคนแรก
แน่
เออ
จะไปกับฉันรู้ใช่ไหมบ้านฉันรวยอ่ะ
แน่บ้านรวยด้วย
ถ้าบ้านฉันรวยอยู่แล้ว
มันรวยยังไงไหนลองเล่าสรรพคุณให้ฟังดิ
ถ้าพูดถึงความรวยเนี่ยไม่อยากจะคุย
เออ
เดี๋ยวขอคุยสักหน่อยนะ
อ่ะลองคุยลองคุย
เมื่อเช้า
เป็นไง
พ่อโทรมา
พ่อโทรมา
บอกว่าถ้าเรียนจบแล้วให้กลับบ้านเพราะตอนนี้นะพ่อซื้อควายมาใหม่ตัวหนึ่ง
เออ พ่อซื้อควายมาโอ้ยบ้าคนแถวอุทัยเขาก็มีควายกันทั้งนั้นแน่
เออ เฮ้ยแต่ควายบ้านฉันไม่เหมือนที่อื่นนะ
มันพิเศษตรงไหนวะ
ควายบ้านฉันเนี่ยตัวใหญ่เท่าภูเขาอะ
โอ้
ควายตัวใหญ่เท่าภูเขา
เออ
แล้วเวลาจะป้อนหญ้าป้อนอะไรทำไง
จะป้อนหญ้าทีพ่อก็ต้องขับรถขึ้นภูเขาเอาหญ้ามาให้กินนะ
จริงมั้ยน่ะ
ก็มันใหญ่จัดน่ะ
พูดถึงความรวยผมก็ไม่แพ้คุณหรอก
เฮ้ยเอ็งรวยจริงเปล่า
ผมนี่คนวัดวังอะไรนะ
ฮะ
วังปรากฏ
แล้วกูเพิ่งตื่นเหมือนกัน
หลับ
คนอุทัยเขาต้องเลี้ยงควายในบ้านฉันน่ะ
นี่ คนวัดวังปรากฏ ซื้อกองถวายวัดนี่กองเพลน่ะ
เท
ใหญ่ใหญ่เท่าภูเขาอ่ะ
เอาแล้วเวลาจะตีอ่ะ
เอาเวลาตีนี่ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปตี
เหรอ
เออ
โอ้ยกองใหญ่ขนาดนั้นแล้วมึงเอาหนังที่ไหนทำ
เอาก็หนังควายพ่อมึงไง
ไอเบียพ่อมาก็ได้เฮ้ย
ว้าย นี่ไงกูกะจะไหว้อยู่แล้ว
ไหนอ่ะ
เอาไง
เอางี้
จะไปก็รีบไปกูเริ่มกลัวแล้ว
ส่วนน้องๆยังเรียนไม่จบอยู่ที่นี่พี่ฝากดูแลพระอาจารย์ด้วยเพื่อนถ้าเกิดเราอยากเจอเพื่อนจะเอายังไงไปเจอที่ไหนดี
บ้านฉันอยู่แผ่นดินโกศล
โกศลนครสังเกตยังไง
ยอดแหลมๆสีทองทองเลยบ้านฉันเลย
ยอดแหลมแหลมสีทองทอง
เออ
นี่บ้านมึงหรือป่องเมนเนี่ย
ทรงสเปน
เราหยุดเล่นลิเกกันก่อนเถอะเพื่อน
ทำไม
มึงเชื่อไหมตั้งแต่ตาคนนี้เดินมาไม่มีใครมองพวกเราเลย อ่ะไปกลับ
งั้น
ไม่น่ากลัว
บ้าน
คุยไปกับเหลิมนะ
ไปกันเลิมไปกันเลิม
แล้วเดี๋ยวเจอกัน
เออ
อ่ะแยกกัน
จะโทษเวรที่ทำหรือกรรมแน่ กรรมหรือแม่ก็ไม่รู้ ดูหน้าขัน
คนลุกว่ะ
คนเคยรักกันมา ต้องมาจากกัน
ไปลูกไป
ก็จอมขวัญ ไม่ใยดี ตัวพี่เลยเอาลำไป
อ่ะลำลำลำลูกเร็วไป
เอ
ปะกิตออกแล้ว
ต้องเดินเลาะลัดตัดป่า กระทม ทัดทิวถม แถวริมทาง จะเดินเลาะลัด ว่าตัดทางเลี้ยวทาง จะคดจะเขียวแม่มันขัดมันขวาง
หาลำไป
งกงกเงินเงินขอเดิน ตามทางสิ่งที่มุ่งหวัง
ไปสิ
คงมีสักวัน แต่เกิดมาจนก็ต้องทนทุกข์ใจจะรักใครชอบใครกลัวเขาจะด่าว่าฉัน
ไปรักใครเขา
จะจีบสาวครั้งใดกลัวเขาจะไม่สงสาร
จีบคนไหน หลายคนเนี่ย
เพราะว่าผมนั้น มันเป็นคนจน คนจนอย่างพี่
อ่ะ ไปเบล
ไม่มีเงินเป็นอำนาจ จะไปสามารถบังคับสะกดจิตใจ คนสวยของพี่ จึงหนีไปมีรักใหม่ไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ Made in Japan ลิเกอย่างพี่ราคาไม่กี่ร้อยบาท
เด็กๆรับรางวัล
ถึงช้าอืดอาดแต่ก็ Made in Thailand ตั้งแต่เช้ายันค่ำร้องรำด้วยใจฟังแน่นไม่เหมือนรถเครื่องต่างแดนคงมีแฟนควงแขนทุกคน
จีบไม่เก่งเหมือนเพลงยอดรัก น้อยใจนะ
แค่เรา
ผมจะทำชนายเล็กหลงรักสาวก็บอกเขา
ไปไหนวะ
ไม่ได้ จะทำอย่างไงก็ผมจีบสาวไม่เป็น
ตายแล้วฮิ
ผมจีบสาวไม่เก่ง ต้องใช้ ตัวเพลงเป็นสื่อ
ยัวเยียเลย
วันวันไม่เคยขาดแลกเหรียญบาทตั้งสี่ห้ากำมือ
เอามาเยอะจัง
ยอดเพลงจากใจคนซื้อเป็นเหมือนสื่อสารรักจากใจ
ว่าไง
ยับยนจนแย่ขาดคนต่อแย่เยื่อใย สาวสาวส่วนใหญ่ก็ตัดเยื่อใยยายี
น่ากลัวว่ะ
แม่กันระยาไม่หันมายวนยี ขยำขยี้ว่าเราคนจนผู้ยิ่งใหญ่ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
แน่
คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ
ฮิ
มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มีแต่มี
เอ้ยหัวเราะอะไรตอนนี้ล่ะ
ขำตาคนนี้ร้องไม่ได้แล้วไปเถอะ
โชคดีแล้วเจอกัน
ไปแยกกันเพื่อน
ไปก่อนนะ
ไปลูก
น้องๆไปแล้ว
ติดตามรับชมการแสดงกันต่อไปครับพี่น้อง
ไปลูก ไปลูก
จากท้องเรื่อง
เมื่อไหร่โรงเรียนมึงจะปิดเทอมมะ
หัวใจ สิรา